นายสรายุทธ เพ็งวัน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รับเงินเดือนในอันดับคศ2อัตราเงินเดือน 29,820 บาท ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้มีส่วนในภาระการบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย รับผิดชอบงานหน่วยบริการ โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู งานศูนย์เด็กป่วยในโรงพยาบาลและห้องเรียนคู่ขนาน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นไปตามกคศกำหนด งานที่จะปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา การจัดประชุมภาคีเครือข่ายซึ่งประกอบด้วยการประชุมคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อวางแผนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ และครอบคลุมภารกิจหลัก โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้องของสถานศึกษา การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้เข้าร่วมประชุมคณะครูเพื่อจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร พุทธศักราช 2564 สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของผู้เรียนและทิศทางการจัดการศึกษาของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ความพิการแต่ละประเภท โดยผู้ปกครองและชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดทำการเรียนรู้โดยมีการนิเทศติดตาม โดยใช้หลักสูตรและการวิพากษ์ผลการใช้หลักสูตร การประเมินผลการใช้ปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องส่งเสริมการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติได้จริง Active Learning ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมการนำนวัตกรรม Special AR Passport จากครูสู่ห้องเรียน เปลี่ยนผ่านไปถึงบ้านและออนไลน์ SAP และสื่ออื่นๆ อย่างหลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียนและรูปแบบต่างๆ New Normal มีการจัดระบบนิเทศติดตาม ตรวจสอบประเมินการดำเนินงานของโครงการเด็กป่วยในโรงพยาบาล ณ ศูนย์เด็กป่วยในโรงพยาบาลกำแพงเพชร ห้องเรียนคู่ขนานที่โรงเรียนบ้านลำมะโก และโรงเรียนอนุบาลกำแพงเพชร บ้านนครชุม นิเทศครูผู้สอนตามโครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู และการนิเทศติดตามการดำเนินงานของหน่วยบริการประจำอำเภอทั้ง 10 หน่วยบริการ เพื่อให้เห็นถึงสภาพปัญหา เพื่อหาทางแก้ไข พัฒนาจุดแข็ง ลดจุดอ่อน ให้ข้อเสนอแนะการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้การบริหารวิชาการและทุกกลุ่มบริหารงาน มีการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ร่วมขับเคลื่อนการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชรได้รับการประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีวัตถุประสงค์พิเศษโดยได้ผลการประเมินระดับดีเยี่ยมทุกมาตรฐานของการประเมินสนับสนุนให้ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการศึกษาการวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียนโดยมีส่วนร่วมของผู้บริหารคณะครูนักสหวิชาชีพและผู้เกี่ยวข้องด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC อย่างเป็นระบบขั้นตอนด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายของสถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัดยึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีด้วยการร่วมเป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างของสถานศึกษาเน้นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโปร่งใสและตรวจสอบได้มีการบริหารจัดการผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาออกเป็น 3 ช่วงอายุ อายุพัฒนาการ 6 ทักษะการเรียนรู้ 1 ทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ 4 ทักษะการดำรงชีวิตตามศักยภาพของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ขับเคลื่อนงานดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียนที่สอดคล้องกับความเป็นจริง ผู้เรียนได้รับการพัฒนาและบริการทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษเกียรติบัตรระดับทองประจำปี 2564 ระดับกลุ่มสถานศึกษาและระดับภูมิภาคภาคเหนือระดับชาติด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมมีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมวางแผนการพัฒนาองค์กรตามหลักการบริหารการจัดการคุณภาพโดยใช้ SPIRE Model จากการมีส่วนร่วมคิดวิเคราะห์องค์กร SWOT ผ่านกระบวนการ AIC กำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจเป้าหมายบริหารงานตามหลัก 4M นิเทศติดตามประเมินผลด้วยวงจรคุณภาพ PDCA โดยใช้เทคนิค OD ส่งเสริมการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษาทั้ง 7 รูปแบบสู่การปฏิบัตินิเทศติดตามด้วยการนำองค์กรความรู้และประสบการณ์นำมาจัดการศึกษาทั้ง 7 รูปแบบจัดการศึกษาในศูนย์หน่วยบริการระดับอำเภอและเด็กพิการตามบ้าน 2. โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู 3. ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกจำนวน 2 ห้องใน 2 โรงเรียน 4. พัฒนาการศึกษาแนว Education 4.0 ผ่านโครงการระบบสื่อสารออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ทางไกลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 5. โครงการความร่วมมือ MOU โรงเรียนนครสวรรค์ปัญญานุกูลและห้องเรียนสาขาโรงเรียนศรีสังวาลเชียงใหม่ 6. โครงการศูนย์การเรียนรู้เด็กในโรงพยาบาลณตึกผู้ป่วยกุมารเวชโรงพยาบาลกำแพงเพชร 7. การจัดการเรียนการสอนวิถีใหม่ New Normal ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย ร่วมพัฒนาหน่วยบริการประจำอำเภอด้วยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้รับผิดชอบประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานของหน่วยบริการประจำอำเภอ ผ่านช่องทางสาธารณะ เช่น Facebook จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ เป็นต้น เข้าร่วมประชุมประจำเดือนอำเภอไทรงาม อำเภอไทรทองวัฒนา และอำเภอพรานกระต่าย เพื่อประชาสัมพันธ์และรายงานผลการดำเนินงานให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบ และประสานความร่วมมือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้คำปรึกษาแนะนำการให้บริการทางการศึกษา สถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประสานงานความร่วมมือชุมชน และเครือข่ายระดมทรัพยากรทางการศึกษา และการให้บริการทางการศึกษาแก่ชุมชน จัดระบบบริการในสถานศึกษาและหน่วยบริการส่งเสริมให้นักเรียนมีศักยภาพที่ดี กลับสู่สังคมอย่างมีความสุขด้วยวิถีพอเพียง ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม พัฒนาศึกษาดูงาน ศึกษาค้นคว้า ผ่านอินเทอร์เน็ต นำมาพัฒนาองค์กร นำมาพัฒนาองค์ความรู้การปฏิบัติหน้าที่ ส่งเสริมจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียน ลดการช่วยเหลือเพื่อการพัฒนา Less Support More Develop ร่วมกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สอดคล้องกับความจำเป็นของชีวิตผู้เรียน ผู้ปกครอง ให้ผู้เรียนสามารถช่วยเหลือตนเองได้เต็มศักยภาพ ผู้ปกครองนำหลักการไปใช้ที่บ้าน ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และมีทักษะที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ครูใช้หลักความเมตตาบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวกร่วมกับบริหารระบบห้องเรียนคุณภาพ เป็นองค์กรแห่งความสุข เด็กมีความสุข ผู้ปกครองมีความสุข ครูมีความสุข ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการจัดทำแหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง มีการศึกษาสภาพปัญหาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้ทางวิชาการที่หลากหลาย เช่น อาชาบำบัด ธาราบำบัด ห้องฝึกพูด ลานกระตุ้นพัฒนาการ ดนตรีบำบัด ห้องสมุด สวนหย่อม เป็นต้น การจัดสถานที่สิ่งแวดล้อมออกแบบการก่อสร้างด้วย Function and Design เน้นการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีห้องเรียนเกษตรชีววิถีในรูปแบบศาสตร์การเรียนรู้ ดิน น้ำ ลม ไฟ แต่ยังไม่มีแหล่งเรียนรู้ใดที่ครอบคลุมกับทุกกลุ่มอายุและประเภทความพิการ วิธีการดำเนินให้บรรลุผล โดยใช้ SPIRE Model 2.1 วิเคราะห์บริบทในการจัดทำแหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ไปใช้ให้เหมาะสมกับความต้องการจำเป็นของนักเรียนพิการแต่ละประเภทความพิการ ด้านนโยบายการบริหาร ด้านสถานที่ ด้านบุคลากร และด้านผู้เรียน 2.2 วางแผนพัฒนาแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โดยให้ความร่วมมือของทุกคน โดยนำเกษตรวิถีใหม่ และอารยเกษตรมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ ภายใต้แนวคิดการพัฒนาผู้เรียนด้วยธรรมชาติบำบัดโดยธาตุทั้ง 4 คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ 2.3 จัดทำหน่วยการเรียนรู้ลงสู่ทักษะการเรียนของผู้เรียน แบ่งพื้นที่รับผิดชอบในโคกหนองนา สู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าดูแล รักษาแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง และเอามือร่วมกันระหว่างห้องเรียน นักเรียนผู้ปกครอง ชุมชน เดือนละ1ครั้ง การเรียนรู้ผ่านการทำโครงงาน โดยครูพาทำห้องเรียนละ1โครงงาน ผู้เรียนเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกประเภทความพิการ ทุกระดับ ทุกทักษะการเรียนรู้ และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น 2.4 มีการประเมินการใช้แหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง ในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้โคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังของผู้เรียน ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายที่มารับบริการแบบไปกลับ ในปีการศึกษา 2564 จำนวน 50 คน สามารถเข้าสู่แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง จำนวนทั้งสิ้น 50 คน คิดเป็นร้อยละ 100 เชิงคุณภาพ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ได้ทุกประเภทความพิการ ทุกระดับ ทุกทักษะการเรียนรู้ และนักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น